วันนี้มาเที่ยววัดปริวาสเด้อท่านผู้ชมเด้อมาทำบุญทำทานอยู่วัดปริวาสนี่ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมนี่วัดปริวาสเนาะ โอ้โหสุดยอดมากๆ อันนี้จะเป็นทางเข้าเนาะ มาทำบุญปล่อยปลาให้อาหารปลาอยู่วัดปริวาสรับชมต่อเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อก็ใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ รับชมต่อเลยมากับลูกๆนี่ น้องวินสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกอ้าวสวัสดีครับไป หาแม่ไป แม่ดามอยู่ไหนน้องคิดอยู่ไหน ทำบุญทำทาน ดำ นี่ไงแม่ดำ อันนี้น้องคิดไปยืนกับแม่ไป นี่ไงโอ้โห ใจเย็นๆนะครับ เล่นกันแล้วเนี่ยเล่นกันแล้ว แม่ดำน้องคิดน้องวิน ลูกๆเขยภูไทเด้อครับ ไปรับชมกันเลย ตอนนี้กำลังจะไปปล่อยปลาเด้อท่านผู้ชม ไปปล่อยปลาก่อนจะมาทำบุญทางสังฆทานเนาะ ปล่อยปลาก่อน อันนี้น้องวิน กลัวไหมลูก มา ปล่อยเลยปล่อยเลย
ให้วินจับเลยนี่วินจับนี่
จับเนี่ยจับพ่อจับแม่ก็ได้เอาปล่อยเลยปล่อยเลย
เออนี่นี่นี่ทำนี่ทำนี่
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหดื้อมากเลย อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ปลาหมอไปแล้วปล่อยปลาหมอ4 ตัวเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จับอะไรลูกเลอะนะเห็นไหมปลาเยอะเลยท่านผู้ชมปลา มีนกพิราบด้วย
แม่อยู่ไหน ช่วยแม่อยู่ไหน
กล้วยแม่พ่อกินหมดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่
ได้กินไหม
คนจะไปแล้วเอาก็ทำนู่นทำนี่แม่ก็ได้ ยิ่งถ่ายคลิปยากอยู่เนี่ย ไปลูกไป ถ่ายยากแน่สั่นไว้แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อจักชีเอาลูกจักชีถ่ายคลิปเนาะ อุ้ยอุ้ย นั่นล่มแล้ว เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารปลา ไปถวายสังฆทานก่อน เอามองกล้องสิมองกล้องสิแอปแบลคิดครับ มองกล้องหน่อยบ๊ายบาย เล่นกับกล้องหน่อย อยู่วัดปริวาสเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่คือบรรยากาศมองเขาเจ้าเกลือปลานะ ดูโอ้พ่อใหญ่เกลือปลา ให้อาหารปลาเอาพูดภาษาไทยเนาะ ภาษาลาวว่าเกลือปลาเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> ก็ผิดก็ถือ ปลาเยอะมากๆเลย นี่ก็คือภาพบรรยากาศ เป็นสะพานแขวนนะ อันนี้จะเป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำเด้อท่านผู้ชมจะเห็นบ่ ยาวมากๆเลยแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือบรรยากาศโดยรอบเด้อท่านผู้ชม บรรยากาศโดยรอบๆให้ดูเลย ฝั่งนี้เขาจะมาซื้อ มาเช่าอาหารปลาเนาะซื้ออาหารปลา เป็นมองนั่งเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นภาพบรรยากาศ เดี๋ยวตอนเขยภูไทพาลูกมาเกลือให้อาหารปลาจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ดูเขาเจ้าไปก่อนเนาะ ปลาเยอะมากๆเห็นไหม โอ้สุดยอดจริงๆ
ไม่อิ่มแปลอีกเลยนะ
ตรงนี้มองนี่จะเป็นหม่องทำบุญทำทานทางสังฆทานเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เขาเจ้าเดินมากันเยอะมากๆเลย อ๋อมาเจอแล้วมาเจอ นี่จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห มองนี่ท่านผู้ชมนี่ ทำบุญทำทานอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชม ฮะ บรรยากาศโดยรอบนะ เอานั่ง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  วินมาตรงนี้ อย่าไปต้องนะ ของเขาเจ้านะ ไม่ต้อง โอ้ นี่ก็จะเป็นพระนะ พระสงฆ์คน มาเทศนาให้
ทีเปยานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ทีเปยานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ
ตอนนี้กำลังจะให้อาหารปลา หันหน้ามาสิครับ หันหน้ามาเร็ว มาทักทายท่านผู้ชมหน่อย วินวินครับหันหน้ามาเร็ว โอ้โห เอา อันนี้เป็นหมองให้อาหารปลาได้เวลาแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม มาดูเลยมาดูเลย จะถ่ายแบบ อุ้ย <laughs> นกตกใจไปแล้ว โอ้อาหารปลา วันนี้พาลูกๆมาให้อาหารปลาอู้อู้แล้ว ให้มันตักเองให้มันตักเองเอา ดูน้องวินสิ เอ้าทำไมให้ตรงนั้นเลยลูก โอ้โหเก็บทีละเม็ดเลยละลูก <laughs> ทำดีๆให้ดีๆอุ้ยปลาข้างล่างก็มีเยอะเลย โยนที่โยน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 ให้ปลากินข้างนั้น เอาทำไมให้ข้างล่างเลยลูกโอ้โห มีปลาเผือกด้วย สีขาว
โอ้ หมดเลย
โอ้โห ดูน้องคิดมันทำ <laughs> น้องคิดน้องวิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้จะนิ่งมากๆเลยท่านผู้ชมใสสะอาด โอ้โห